สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลนะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นช่วงกระแสข่าวดีของฟุตบอลทีมชาติไทยแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอันดับ FIFA World Ranking และที่สำคัญนะครับเราได้การสนับสนุนนะครับจากทางด้านของผู้สนับสนุนอย่าง เอ เอส กับ เจ เอส และแน่นอนครับต้องบอกเลยว่าบอลไทยไปต่อกันยาวๆเนี่ยนะครับหลายคนคงจะทราบถึงเรื่องของข่าวดีตรงนี้กันไปพอสมควรแล้วนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยหลังจากนี้ก็คือโปรแกรมที่เดินทางไปแข่งที่เติร์กเมนิสถานซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าที่จะถึงกันแล้วนะครับเพราะว่าออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งของเวลาบ้านเราเนี่ยนะครับไปยังกรุงอัชคาบัชนะครับซึ่งแน่นอนล่ะครับเราหมายมั่นปั้นมือนะว่าเกมนี้เราจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในการเจอเติร์กเพราะอย่างนั้นเนี่ยเกมชนะอินเดียมานี่มันจะไม่มีความหมายและมันจะถูกลืมไปอย่างทันทีนะครับตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศในการฝึกซ้อมสนามหญ้าเทียมที่กรุงเทพไปก่อนนะครับต้องบอกเลยครับว่า ทีมชาติไทยมีการปรับนะครับสภาพในการเล่นหญ้าเทียมเรียบร้อยแล้วนะส่วนจะเป็นแบบไหนยังไงที่ทางด้านเติร์กเมนิสถานจะทำได้ไหมเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเราปรับได้ดีขนาดไหนเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้อีกหนึ่งสิ่งที่น่าโฟกัสเลยกองหน้าทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปรเมศอาจวิไลไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศุภชัยใจเด็ดนะครับโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าผมว่าคู่หน้าหรือว่าสองกองหน้าคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจและน่าจับตามองในการร่วมเล่นเรียกว่าเป็นคู่หูอันตรายเลยก็ว่าได้ถ้าหากว่าจูนติดนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่มาซาทาดะอิชิอิด้วยว่าสามารถจะจูนคู่หน้าติดไหมส่วนริมเส้นเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ละครับผมว่ามันมีหลายคนให้เลือกให้ใช้เนี่ยนะครับในวงการฟุตบอลบ้านเราและแผงกลางก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับล่าสุดเนี่ยทางศุภชัยใจเด็ดนะครับมีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายพร้อมมากศุภชัยนะครับก็บอกต่อว่าทุกคนที่ยังไม่ได้มีเกมเนี่ยก็ได้รับโอกาสนะครับก็ในนัดอินเดียเนี่ยก็อาจจะเชื่อว่าเรียกความฟิตความพร้อมมากขึ้นนะครับแต่เกมเจอกับเติร์กเนี่ยเป็นทีมที่ดีโดยมีจุดเด่นคือกองหน้าและเกมโต้กลับดีรวมถึงผู้เล่นยังเล่นสโมสรเดียวกันค่อนข้างเยอะอะถ้าใครได้ดูนะเกม AFC เนี่ยเขาใช้ทีมเดียวกันรวดเลยเป็นสิบคนเลยนะครับศุภชัยใจเด็ดครับกองหน้าทีมชาติไทยก็ยังบอกว่าสภาพร่างกายตอนนี้เนี่ยพร้อมมากเพื่อนร่วมทีมก็พร้อมนะครับหลังนักเตะหลายคนได้ลงสนามเรียกแมตช์ฟิตมาตั้งแต่เกมก่อนหน้านี้ทางศุภชัยเองก็พูดเพิ่มเติมนะการไปเจอเติร์กเนี่ยก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายนะทุกคนตั้งใจเก็บชัยชนะให้ได้แล้วปัญหาเรื่องสภาพอากาศสภาพสนามเนี่ยก็เป็นเรื่องยากดังนั้นต้องปรับตัวให้คุ้นชินที่สุดผมว่าสิ่งที่น่าจับตาดูเลยเนี่ยคือปรเมศอาจวิไลเขาดีเกินที่จะจับนั่งเป็นสำรองไงแล้วถ้าลงคู่กับศุภชัยเนี่ยมันจะเป็นยังไงถือว่าเป็นคู่หูที่ อยากจะเห็นมากๆนะเพราะว่าขยันด้วยกันทั้งคู่ศุภชัยเนี่ยเจ้าอาร์มก็ขยันปรเมศก็ขยันแต่ความคมตอนนี้ต้องยกให้กับทางด้านของปรเมศนะมีมากกว่านั่นเองนะกองหน้าน่าดูแล้วแต่กองหลังก็น่าติดตามไม่แพ้กันเพราะว่าชินภัทรลีออเนี่ยน่าที่จะได้จับคู่นะครับกับทางด้านของเอเลียสดอเลาะเพราะว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็ไม่ได้มาในครั้งนี้นี่จะเป็นโอกาสของเจ้าตัวที่ได้พิสูจน์นะว่าเฮ้ยเขาก็มีดีพอที่จะเป็นหนึ่งในนักเตะเซนเตอร์แบ็กของไทยที่จะไปทุกชุดเหมือนกันตอนนี้อิชิอิเขาหาตัวผู้เล่นต้องต้องมีตัวจริงต้องมีตัวสำรองต้องมีตัวที่เขาหมุนเวียนใน squad ของเขาได้ถ้าหากว่าจะไปในระดับบอลเอเชียระดับบอลโลกนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจว่าเขาจะยืนคู่ได้ไหมเพราะหลังจากนี้ไปเนี่ยเอเลียสดอลลอก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆไงซึ่งก็จะต้องมีการทดแทนกันต่อไปแน่นอนนะครับแต่ชินภัทรเองเนี่ยต้องบอกว่าอายุก็ยี่สิบแปดแล้วอีกประมาณสัก สามสี่ ปีเนี่ยน่าจะต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็โชว์ศักยภาพให้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือทางด้านของศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับโอ้โหล่าสุดสะเทือนเอเชียแล้วครับนี่คือหนึ่งในดาวรุ่งนะครับที่ดีที่สุดในเอเชียหนึ่งในสิบเพราะว่าเขาจัดโหวตของ เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาขึ้นมาเลยนะว่ามีใครเนี่ยน่าสนใจบ้างในวงการฟุตบอลเอเชียต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งแล้วครับแต่อยู่ที่การโหวตการอะไรด้วยไงคนแรกก็มาจากทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่อย่างเงี้ยนะครับเป็นทางด้านของโคตะทาคาอินะเออหรือว่าจะมาจากเอ่ออัลอาลีอย่างเงี้ยซียัดอัลจอฮานีคือมีหมดนะครับเกาหลีก็มีกวางจูนะครับแล้วขาดไม่ได้มาเลครับอาลีฟไอมานอันนี้คู่แข่งของศุภณัฏฐ์เหมือนตาละนะฮะและแน่นอนครับจากจีนก็มีเชียงไฮ้เซินหัวจากไทยก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตาคนเดียวเลยที่ที่ติดมาในครั้งนี้นะครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งเอเชียยอดเยี่ยมแล้วก็มีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยามาเนะนะครับมีอัลนัสเซอร์นะครับทีมโรนัลโดแล้วก็มีโยโกฮาม่าอีกคนนึงอูเอนากะนะครับแล้วก็คาวาซากิฟอนตาเรโอเซกินั่นเองนะครับมาดูกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยทีมจากเอเชียนะครับมีใครได้ไปฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัติกันบ้างแล้วนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าตอนนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับเหลืออีกหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับในรอบที่สามตอนนี้ก็จะรู้แล้วว่าหกทีมเนี่ยมีใครไปทันทีบ้างแล้วก็จะหาอีก สองจุดห้า ทีมนะครับที่จะไปฟุตบอลโลกในการแข่งขันปี สองพัน ยี่สิบหก นั่นเองนะครับอ่ะแต่ตรงนี้ต้องดูเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีโควต้าที่ผ่านไปแล้วหลายทีมเหลืออีกเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นเอาจริงๆเนี่ยเรารู้แล้วแหละนะครับแต่ต้องมองว่ารอบหน้าเนี่ยในการคัดเลือกรอบที่สี่จะได้อีกสองทีมจะเป็นทีมไหนแล้วอีกทีมหนึ่งไปเพลย์ออฟกับโซนอื่นนี่บอกได้เลยครับว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับอ่ะสถานการณ์ตอนนี้นะครับรอบสามเนี่ยกลุ่ม A ครับ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอิหร่านกับอุซเบกิสถานไปฟุตบอลโลกทันทีนะครับเนี่ยครับมี ยี่สิบ คะแนนอิหร่านยังไงก็เก่งอยู่ดีเนาะแล้วก็อุซเบกิสถานครับ สิบแปด คะแนนก็ดีอยู่ดีนะครับขณะที่ทีมที่ได้ไปต่อในการเพลย์ออฟรอบหน้าก็คือ ยู เอ อี และกาตาร์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลุ้นกันพอสมควรในกลุ่มนี้แต้มใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับขณะที่กลุ่ม B ครับเกาหลีกับจอร์แดนไปฟุตบอลโลกแล้วโคตรเดือดโอ้โห สุดๆไปเลยแล้วแต้มเนี่ยต้องบอกว่าก็ทิ้งกันแค่สามคะแนนเท่านั้นเองนะครับขณะที่อันดับสามอันดับสี่เนี่ยยังต้องลุ้นนะเพราะทางด้านของอิรักครับยังเหลือเกมหนึ่งจะเจอกับจอร์แดนขอเสมอครับคือถ้าเสมอเนี่ยน่าจะผ่านฉลุยแล้วนะครับก็ได้ไป advance แน่นอนแต่ว่าน่าจะเป็น advance ในอันดับที่สามขณะที่โอมานครับเจอกับทางปาเลสไตน์โอ้โหคู่นี้มีผลสำคัญถ้าปาเลสไตน์ชนะถีบโอมานล่วงแน่นอนครับอันนี้เดือดนะครับสำหรับกลุ่ม B แต่ก็น่าที่จะประมาณนี้แล้วแหละรู้แล้วนะครับขาดแค่อีกทีมเดียวไปรอบหน้าส่วนกลุ่ม C ครับญี่ปุ่นออสเตรเลียเนี่ยแทบจะแบเบอร์อยู่แล้วญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ออสเตรเลียน่าจะแบเบอร์ครับในการเข้าสู่ฟุตบอลโลกโดยอัตโนมัติเพราะว่านัดสุดท้ายต้องเจอกับซาอุดิอาระเบียครับซึ่งจะตัดกันเองแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยครับบวกแปดเนี่ยครับโอ้โหคือซาอุต้องยิงแปดลูกอะครับหรือว่าเก้าลูกอะครับถึงจะแซงออสเตรเลียแล้วไปฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัติได้ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ครับมันยากมากๆครับโอ้โห ศูนย์จุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์ ละครับเออขณะเดียวกันอินโดนีเซียครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเช่นเดียวกันก็ advance ไปเรียบร้อยก็คงจะต้องไปวัดกันในรอบที่สี่นะครับรอบที่สี่เนี่ยพอมาดูแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามแต่ละสายเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีแค่ทีมเดียวจ่าฝูงสำหรับแต่ละกลุ่มที่ได้ไปฟุตบอลโลกอัตโนมัติแล้วอันดับสองคุณต้องมาแข่งกันเองอีกแล้วไปเพลย์ออฟอีกทีนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับถ้าคุณยังต้องไปเพลย์ออฟเนี่ยอย่างอินโดมาเพลย์ออฟใช่ไหมครับแล้วถ้าไม่ได้ไปบอลโลกอัตโนมัติคุณจบที่สองคุณก็ต้องไป เล่นกับอันดับสองของอีกสายหนึ่งแล้วสรุปเล่นเย่าเยือนปั๊บนั่นแหละครับใครชนะไปเพย์ออฟอีกซึ่งในรอบสุดท้ายเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าแต่ละทวีปเนี่ยใครเป็นผู้ชนะอาจจะเป็นคอมเมมโบหรือว่าอาจจะเป็นคอนคาเคฟ โอ เอฟ ซี อันเนี้ยก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่ทวีปไหนจะได้เข้ามาถึงรอบตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลมาอัปเดตให้ได้ติดตามกันว่ามีเอเชียทีมไหนไปบอลโลกกันแล้วบ้างนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ